ท่องศัพท์หน้า สามสิบเอ็ด กันค่ะ จะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในน้องปิ๊งกุจังนะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำสรรพนามนะ เริ่มจากสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือเรียกแทนตัวเราที่เป็นผู้พูดนะ จะมีตั้งแต่คำว่าวาตาชิ วาตาชิ วาตาชิ ที่แปลว่าฉัน เรา ผม หนู ได้หมดเลยนะ แทนตัวเราที่ safe ที่สุด ใครก็ตามสามารถใช้คำนี้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นครู เป็นนักเรียน เป็นอะไรใช้คำว่าวาตาชิ วาตาชิ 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 นะคะ ต่อไป วาตาคุชิ วาตาคุชิ ก็แทนสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือแทนตัวเราได้เช่นกันนะ แล้วก็คำว่าอาตาชิ อาตาชิ แต่ส่วนใหญ่นะ อาตาชิ เนี่ย มักจะเป็นผู้พูดที่เป็นผู้หญิง อาตาชิ อาตาชิ อะไรประมาณ จะดูมีความแบบคิ้วๆนิดๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปคำว่า ボク ボクนะ ボクเนี่ยเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็จริงแต่จะต้องใช้กับผู้ชายเท่านั้นนะ คนพูดจะต้องเป็นผู้ชาย ボク ボクคือแทนตัวเอง ฉัน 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 หรือผม ผมมีก็ได้นะ เป็น ボク ボクเพราะฉะนั้นผู้หญิงจะไม่ใช้คำว่า ボクนะคะ อันนี้จะเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง จริงๆมันมีอย่างอื่นอีกเยอะนะ แต่เราเอาแค่พื้นฐานตรงนี้ไปก่อน แล้วก็เพื่อความ play safe นะคะ ถ้านึกอะไรไม่ออกว่าฉันจะใช้ ボクดีไหมเลยเนี่ย ไม่ต้องให้ใช้คำว่า วาตาชิ วาตาชิ ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่า วาตาชิ play safe ที่สุดใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ เรียกแทนตัวเลตัวเราเองว่า วาตาชิ วาตาชิ คราวนี้เป็นเราฝั่งเราที่เป็นมากกว่าหนึ่ง คือไม่ใช่หมายถึงตัวเราคนเดียวและมีพวกและนะ คืออย่างเช่นพวกเราพวกฉัน อะไรประมาณนี้เนาะ เราก็จะมีคำอื่นที่ใช้แทนสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแต่มีมากกว่าหนึ่งคน คือไม่ใช่ตัวเราคนเดียวและแต่มีหลายๆคนเป็นพวกเราฝั่งเราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เริ่มจากคำแรกคำว่า วาตาชิตาจิ วาตาชิตาจิ วาตาชิแปลว่าฉันคนเดียว วาตาชิตาจิ ใส่ตาจิเข้าไป แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งนะ เป็นพวกและนะ ก็จะเป็นพวกฉันพวกเราเนาะ วาตาชิตาจิ วาตาชิตาจิ คำที่สอง วาเรวาเร วาเรวาเร อันนี้ก็เป็นพวกเราได้เหมือนกัน วาเรวาเร วาเรวาเร คำที่สาม ボクタチ ボクタチ เมื่อกี้เราเจอ ボクที่แปลว่าเราที่เป็นผู้ชายแล้วใช่ปะ ผมหรือฉันที่เป็นผู้ชาย ボクก็ใส่ตาจิเข้าไปก็เป็น ボクタチ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายอาจจะเป็นพวกผมอะไรประมาณนี้ เราจะได้รู้อ๋อ เป็นผู้ชายหลายคนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็น ボクタチ ボクタチ นะ ต่อไปคำที่สี่นะคะ ก็คือคำว่า ボクラ ボクラ ยิ่ง ボクラก็ใช้นะ แต่ว่า ボクタチจะใช้เยอะกว่านะคะ ก็จะหมายถึงพวกผมได้เหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปสรรพนามที่แทนคนอื่นบ้างก็คือคนที่เราคุยด้วย คือคนตรงหน้าเรา ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคุณอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าคำว่าคุณนะคะ ส่วนใหญ่ภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าอานาตะใช่ไหม อานาตะที่แปลว่าคุณ แต่อยากให้ทุกคนมีข้อควรระวังข้อสังเกตนิดหนึ่งสำหรับการใช้คำว่าอานาตะ ปกติถ้าเราเรียกคนข้างหน้าว่าอานาตะ มักจะเรียกเมื่อกรณีที่เราไม่รู้จักเขา เราไม่รู้จักเขาว่าเขาคือใคร เราถึงจะเรียกเขาว่าอานาตะ แต่เอาจริงญี่ปุ่นไม่ค่อยเรียกใครที่ไม่รู้จักว่าอานาตะ เพราะมันจะรู้สึกเหมือนแบบมีความมีความไม่สุภาพไกลๆนิดหนึ่งนะคะ ภาษาไทยมันแปลว่าคุณก็จริง แต่ในภาษาญี่ปุ่นมัน sense มันไม่ได้เป็นคุณแบบการยกย่องอะไรขนาดนั้นนะคะ ตัวอานาตะคือการเรียกใครที่เราไม่รู้จักเป็นอานาตะ ซึ่งจริงๆแล้วญี่ปุ่นก็เลี่ยงในการใช้ เผลอๆเขาไม่เรียกคนอื่นว่าอานาตะ เพราะ เขาจะเลี่ยงไปใช้อย่างอื่น เขาจะเลี่ยงยกอย่างเช่น ถ้าเราจะเรียกใครสักคนที่เราไม่รู้จัก เราจะไม่ใช้อานาตะ แต่จะใช้เป็นอาโนหรืออะไรเงี้ย คือเกริ่นนำไปเพื่อให้เขาหันมาหาเราอะไรประมาณนี้นึกออกปะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าอานาตะ แล้วอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คืออานาตะ ถ้าจะใช้แบบจริงๆจังๆนะคะ ก็คือใช้ในครอบครัว ก็คือคุณภรรยาเรียกคุณสามีว่าอานาตะ เป็นเรื่องปกตินะ เอาใหม่ครั้งนึงนะคะ คุณภรรยาเรียกคุณสามีว่าอานาตะ อานาตะ เราจะเห็นได้บ่อยมากในพวกโดรามะ ในมังงะอะไรพวกนี้เนาะ แต่ ทุกวันนี้เอาจริงนะ ครอบครัวไหนที่ภรรยาเรียกสามีว่าอานาตะ มันดูแบบออกแนวเก่าๆนิดนึงอ่ะ เป็น เป็นแบบเป็นคนรุ่นแบบ รุ่นแบบ เอ่อ ไอมีอายุนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย เพราะคนรุ่นใหม่ๆ ทุกวันนี้เขาก็จะเริ่มที่จะไม่ได้เรียกสามีตัวเองว่าอานาตะและส่วนใหญ่ก็จะเรียกเป็นชื่ออะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นแบบรุ่นป้าๆรุ่นอะไรยายๆอย่างเงี้ย ก็ยังมีการเรียกคุณสามีของตัวเองว่าอานาตะอยู่นะคะ นั่นหมายความว่าอานาตะทวนอีกครั้งหนึ่ง หลีกเลี่ยงที่จะเรียกคนอื่นว่าอานาตะละกันนะ โดยเฉพาะคนที่เรารู้จักชื่อนะ เราจะไม่เรียกเขาว่าอานาตะ แต่เราจะเรียกชื่อเขาแทนนะคะ แล้วก็เรียกชื่อเนี่ยก็จะต้องมีอะไรห้อยท้ายด้วยนะ อย่างเช่นมีซัง มีจัง มีคุง มีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือจะต้องจะไม่ใช่การเรียกชื่อแบบเดี่ยวๆ โดยไม่มีอะไรห้อยท้ายนะคะ โอเค กลับมาที่สรรพนามบุรุษที่สองนะ ตัวที่คุณเมื่อกี้เนาะ ก็คืออานาตะแปลว่าคุณก็จริงแต่ให้หลีกเลี่ยง ข้อควรระวังตามที่ที่ที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ คราวนี้มาคำอื่นบ้างนะ นอกจากอนาตะมันจะมีคำว่าอันตะ ซึ่งมันก็คืออนาตะนั่นแหละ แต่ว่าหดเสียง แล้วก็ยิ่งหดเสียงยิ่งพูดง่าย มันจะยิ่งแบบลดทอนความสุภาพลงประมาณนั้นนะคะ คือ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เรียกผู้น้อยว่าอนาตะเนี่ยได้ไหม ได้นะ อนาตะหรืออันตะเนี่ยได้นะคะ เพราะว่าเขาเขาเขาสถานะสูงกว่าเรา เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา หรืออาจจะมีตำแหน่งมากกว่าเรา ก็เลยเรียกเราว่าอนาตะอะไรอย่างนี้เนาะ แต่อย่างที่บอกถ้ารู้ชื่อเรียกชื่อดีกว่า ถึงว่าถึงจะเรียกผู้น้อยก็เถอะ แต่การที่เราเรียกผู้น้อยด้วยการเรียกชื่อเนี่ย มันจะเป็นการให้เกียรติคนคนนั้นมากกว่านะคะ โอเค ต่อไป คิมิ คิมิก็ออกแนวประมาณคล้ายกับเธอภาษาไทยเนาะ คิมิ คิมิ ประมาณนี้นะคะ ในเพลงต่างๆใช้คิมิเยอะมากที่แปลว่าเธอคือบุรุษที่สองนะคะ ต่อไป คำนี้จะเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะ แต่ว่าคือรู้ไว้ใช่ว่านะ ใส่บาแบกหามนะ โอไม โอไม โอมาเอะนะ เป็นภาษาที่ไม่สุภาพนะ ก็คือเรียกฝ่ายตรงข้ามเหมือนกัน ก็จะเป็นโอไมประมาณนี้นะ หรือถ้าเป็นแบบภาษา hardcore หน่อยจะโอเมอะไรประมาณนี้ ซึ่ง รู้ไว้แต่ไม่ต้องใช้ละกันนะคะ อะไรที่บอกว่ารู้ไว้ไม่ต้องใช้จำดีจังนะคะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ก็แบบรุนแรงกว่าอันเมื่อกี้อีกก็คือคำว่าคิซามะ สอนดีไหมเนี่ยคิซามะก็คือเหมือนกัน drop โคตร drop ความสุภาพคืออันนี้คือไม่สุภาพเลยนะคะ เทียบกับโอไมก็คนละเรื่องเลยคือถือว่าเป็นคำที่เอ่อไม่สุภาพเลยนะคะ รู้ไว้แต่ไม่ต้องใช้ละกันนะจ๊ะ โอเค ต่อไป เรียกบุรุษที่สองที่มีมากกว่าหนึ่งคนบ้างละกันคำที่เรียกเยอะที่สุดก็คือคำว่ามินาซังมินาซังนะมินาซังก็คือทุกๆคนเรียกทุกคนที่อยู่ตรงนั้นใครก็แล้วแต่ก็จะเป็นมินาซังหรือมินาซามะมินาซามะก็ได้นะมินาซังมินาซามะถ้าซามะก็จะสุภาพกว่าคำว่าสั่งนะมินาซังมินาซามะแบบนี้นะคะ ต่อไปอานาตะตาจิเมื่อกี้บอกแล้วว่าอานาตะไม่ให้เลี่ยงเพราะฉะนั้นอานาตะตาจิก็เหมือนกันก็เลี่ยงดีกว่านะคะอานาตะตาจิแปลว่าพวกคุณก็จริงแต่อย่างที่บอกคือเลี่ยงดีกว่านะคะต่อไปเมื่อกี้มีคิมิคนเดียวเธอคนเดียวถ้าเกิดเธอหลายคนก็จะเป็นคิมิระก็ได้นะคะ หรือคิมิตาจิก็ยังได้นะคะ เอโตแล้วก็โอไมระยิ่งไปกันใหญ่เลยอันนี้ถ้าเกิดโอไมระนี่หาเรื่องแล้วนะเฮ้ยพวกแกอะไรประมาณนี้คือพวกแกกับฉัน ตุยต่อยกันแน่อะไรประมาณเนี้ยโอไมระอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นคำสรรพนามที่อยู่ในหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะอย่าลืมไปทบทวนนะคะเพราะว่าคำสรรพนามเป็นคำศัพท์พื้นฐานที่จำเป็นมากๆเวลาที่เราไปสร้างประโยคต่างๆมันต้องใช้คำเหล่านี้นะคะสู้ๆค่ะทุกคนกัมบาริมาโช